สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูจุ๊บค่ะ กิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์ วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม และวันเข้าพรรษาตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ถึงความหมายและความสำคัญของทั้งสองวันนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปชมกันได้เลยค่ะ
วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา อาสาฬหบูชามาจากคำสองคำ คือ อาสาฬหะหมายถึงเดือนแปดตามปฏิทินจันทรคติ บูชาหมายถึงการยกย่องเลื่อมใสด้วยความบริสุทธิ์ใจ อาสาฬหบูชาจึงหมายถึงการบูชาในเดือนแปดที่ชาวพุทธจะระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในอดีต เพราะวันนี้เปรียบเสมือนเป็นวันที่เริ่มมีพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรก จากเหตุการณ์สำคัญคือ พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนาชื่อธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แปลว่าพระสูตรแห่งการหมุนวงล้อธรรม ประกอบไปด้วยเนื้อหาสองส่วน คือ ทางสายกลาง และอริยสัจสี่ แปลว่า ความจริงอันประเสริฐของผู้ห่างไกลจากกิเลส โดยพระองค์ได้ประกาศศาสนาพุทธในวันนี้ โดยโกณฑัญญะซึ่งเป็นหัวหน้าของปัญจวัคคีย์ได้รับฟังธรรมเกิดความเลื่อมใสบรรลุโสดาบัน จึงขอบวชเป็นพระภิกษุ ถือเป็นพระรูปแรกของพระพุทธศาสนาในที่สุด ส่วนวันเข้าพรรษา เข้าพรรษาหมายถึงพักฝน เป็นช่วงที่พระภิกษุสงฆ์ต้องอยู่ประจำวัดใดวัดหนึ่งตลอดช่วงระยะเวลาสามเดือน หากพระสงฆ์ต้องเดินทาง บัญญัติพระวินัยระบุไว้ให้เดินทางออกจากวัดแล้วต้องกลับมาภายในเจ็ดวัน เรียกว่าสัตหกรณียะ ตามข้อยกเว้นที่ระบุไว้ เช่น ญาติโยมนิมนต์ไปทำบุญ ดูแลสหธรรมิกหรือผู้ร่วมบวช เช่น หาอาหาร รักษาพยาบาลเป็นต้น บิดามารดาและญาติเจ็บป่วย วิหารชำรุดต้องหาของมาซ่อมแซม หากไม่ปฏิบัติตามจะถือว่าพระรูปนั้นขาดพรรษา คืออยู่ไม่ครบช่วงระยะเวลาสามเดือน ถือว่าอาบัติ หมายถึงกระทำความผิดทางวินัยของพระภิกษุ ทั้งนี้ยังมีข้อยกเว้นสำหรับการอยู่นอกวัด เช่น เกิดภัยธรรมชาติ ถูกรบกวนหรือลำบาก ถูกโจรผู้ร้ายปล้น ขาดแคลนอาหาร หรือไปเพื่อระงับเหตุต่างๆ หรือสามารถจำพรรษาในสถานที่บางแห่งได้ เช่น คอกสัตว์ หมู่เกวียน และเรือเป็นต้น ในช่วงเข้าพรรษานี้ชาวพุทธมักจะเข้าวัด ฟังธรรมทำบุญ และถวายปัจจัยที่พระสงฆ์ต้องใช้ในช่วงจำพรรษา เช่นผ้าอาบน้ำฝน ชุดสังฆทาน โดยเฉพาะเทียนพรรษา เพื่อจุดบูชาและปฏิบัติธรรม เกิดเป็นประเพณีที่ชาวบ้านจะร่วมใจกันหล่อเทียนเข้าพรรษา แล้วแกะสลักให้สวยงาม ก่อนจะแห่เทียนพรรษาที่หลายจังหวัดจัดเป็นขบวนใหญ่อย่างสวยงาม เพื่อถวายเทียนพรรษาให้แก่พระสงฆ์ต่อไป
เด็กๆก็ได้ทราบความหมายของวันสำคัญทั้งสองวันแล้วนะคะ แต่ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ เราไม่สามารถออกไปทำกิจกรรมต่างๆที่วัดได้ เด็กๆเพียงแค่คิดดีทำดี เป็นลูกที่ดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ แค่นี้ก็เป็นการทำความดีอีกหนึ่งอย่างแล้วค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ